คุณสามารถซ่อมนาฬิกาเรือนนี้ได้ไหมคะ
ขอโทษด้วยนะครับลูกค้า ถ้าไม่ใช่ของที่ซื้อมาจากร้านของเราเนี่ยเราไม่รับซ่อมนะครับ
ฉันซื้อนาฬิกาเรือนนี้มาจากร้านนี้แหละค่ะ แต่ว่าเป็นเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว รบกวนซ่อมให้หน่อยนะคะ
เก่าขนาดนี้ร้านเราไม่รับซ่อมหรอกนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณลูกค้าซื้อใหม่น่าจะดีกว่า ถ้าคุณลูกค้ามีเงินนะนะ
พูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ นี่คุณกำลังดูถูกฉันอยู่งั้นเหรอ
นี่คุณลูกค้าครับถ้ามีสมองเนี่ยก็หัดคิดหน่อยนะครับแล้วถ้ายังมาก่อกวนเนี่ยก็ออกไปจากร้านซะไป
นี่คุณ
เกิดอะไรขึ้นคะคุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ
จะให้ฉันใจเย็นได้ไง ก็พนักงานคนนี้มาต่อว่าฉัน แล้วก็ไม่ซ่อมนาฬิกาให้ฉัน ทั้งๆที่ฉันซื้อนาฬิกามาจากร้านนี้
เดี๋ยวทางร้านเราจะซ่อมนาฬิกาให้คุณลูกค้านะคะ
นี่อย่าวิกกี้
สามารถซ่อมได้จริงๆใช่ไหมคะ
ซ่อมได้ค่ะเพราะว่าช่างของเราเนี่ยฝีมือดีอันดับหนึ่งเลยค่ะ
แต่
งั้นฉันฝากด้วยนะคะ นาฬิกาเรือนเนี่ยสำคัญกับฉันมาก เพราะว่าแม่ฉันซื้อไว้ให้นะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวถ้าซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะโทรไปแจ้งนะคะ รบกวนขอชื่อแล้วก็เบอร์โทรของลูกค้าด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่แกจะมายุ่งทำไมเนี่ย นาฬิกาเก่าๆแบบเนี้ยซ่อมไปก็ได้ค่าจ้างไม่กี่บาทหรอก
แต่ยังไงมันก็เป็นบริการหลังการขายของทางร้านเรานะคะ
ถ้างั้นเธอก็บอกช่างซ่อมด้วยก็แล้วกัน ว่าให้ใช้วัสดุถูกๆก็พอ
ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะคุณเฟิร์ส
นี่ ใครกันแน่ที่เป็นผู้จัดการร้านนี้ เธอหรือว่าฉัน
คุณเฟิร์สค่ะ
ใช่ ถ้างั้นเธอก็ต้องทำตามคำสั่งของฉัน
เฮ้ย ใบนัดรับสินค้า
เอ้าคุณไอซ์ถ้าจะมาทำไมไม่แจ้งฉันก่อนล่ะคะฉันเนี่ยจะได้เตรียมต้อนรับอ๋องั้นเดี๋ยวเชิญคุณไอซ์เนี่ยเข้าไปคุยเรื่องการลงทุนด้านในกันดีกว่านะคะ
ไม่ล่ะ แล้วฉันก็ฝากเธอจัดการกับพนักงานของเธอด้วยนะ ถ้ายังมีพนักงานแบบนี้อยู่ในร้านเธอแล้วก็ฉันไม่ร่วมลงทุนกับเธอหรอก ไปก่อนล่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณไอซ์ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะรีบจัดการพนักงานคนนั้นให้เร็วที่สุดคุณไอซ์รอสักครู่นะคะ
ฉันไม่มีเวลารอขนาดนั้นหรอก ฉันจะมาร้านเธอใหม่อีกครั้ง ถ้าเธอยังเก็บพนักงานคนนั้นไว้อยู่ เราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวฉันจะรีบจัดการพนักงานคนนั้นให้นะคะ
ใครเอามอไซค์มาจอดไว้ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เห็นคนลำบากก็ต้องช่วยกัน เออนี่ค่ะ ฉันลืมให้ใบนัดรับสินค้ากับคุณ
ขอบคุณค่ะ
แล้วคุณจะกลับบ้านได้ไหมคะ ให้ฉันโทรเรียกช่างซ่อมให้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันขับกลับเองได้
ให้ฉันช่วยเข็นไปอีกหน่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว ว่าแต่คุณไม่รีบกลับไปทำงานเหรอคะ ออกมาข้างนอกนานๆเนี่ย น่าจะไม่ดีนะคะ
จริงด้วย งั้นเดี๋ยวฉันกลับไปทำงานก่อนนะคะ เอ้ย แต่ถ้าคุณกลับไม่ได้เนี่ย คุณไปหาฉันที่ร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันเรียกช่างซ่อมให้
อะไรของเขาอะ
วิกกี้
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณเฟิร์ส
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันไล่เธอออก
ไล่ออก นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
ก็ฉันโดนคุณนุ่นต่อว่ามาสิ เขาบอกว่าพนักงานต้อนรับทำให้คุณไอซ์เขาไม่พอใจตอนที่เขามาใช้บริการร้านของเราเนี่ย
คุณไอซ์ แล้วคุณไอซ์คือลูกค้าคนไหนเหรอคะ
แล้วฉันจะไปรู้ไหมล่ะ ฉันรู้แค่ว่าเขาเป็นเศรษฐีที่กำลังจะลงทุนกับร้านของเราแต่ตอนเนี้ยเขาไม่พอใจกับพนักงานร้านของเราเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นฉันต้องไล่เธอออกไง
อะไรกันนะคะ นี่มันไม่มีเหตุผลเลยนะคะ แล้วฉันเนี่ยก็ไม่เคยทำกิริยาไม่ดีใส่ลูกค้าคนไหนเลยนะคะ
ก็คุณนุ่นเนี่ยให้ฉันมาจัดการไล่พนักงานคนนั้นออก แล้วพนักงานที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เมื่อวานเนี่ยก็มีแค่ฉันและก็เธอ ถ้าฉันไม่ไล่เธอออกจะให้ฉันไล่ตัวเองออกไง
ถูกต้องแล้วค่ะ
แต่งตัวดูดีก็เป็นนี่ เช่าชุดมาแพงไหมล่ะ
คุณเฟิร์ส ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนี้ล่ะคะ
นี่ ฉันจะพูดยังไงเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน
นี่นาฬิกาของคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ได้ของแล้วก็รีบจ่ายเงินแล้วก็รีบออกไปแล้วล่ะไป วิกกี้เธอด้วยออกไปจากร้านนี้ได้แล้ว
คุณนั่นแหละค่ะที่ต้องออกไป คุณน่ะไม่เหมาะสมกับการเป็นพนักงานร้านนี้หรอก ฉันไล่คุณออก
<laughs> ไล่ออกกันเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นใครฮะถึงกล้าไล่ฉันออกอ่ะ
จะเอานาฬิกาฉันไปไหนอ่ะเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
เป็นใครถึงกล้ามาสั่งสอนฉันน่ะ คนกระจอกกระจอกอย่างเธอเนี่ยก็ต้องโดนสั่งสอนซะบ้างจะได้หัดเจียมเนื้อเจียมตัว
หยุดนะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ ไม่มีอะไรหรอกครับคุณนุ่น
จะไม่มีได้ยังไง เสียงดังไปถึงข้างนอก
วิกกี้ครับ คุณนุ่นครับวิกกี้เนี่ยคือคนที่ก่อเรื่องเมื่อวานนี้ครับ
คุณเฟิร์ส
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยละ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้นะ
นี่เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงสิครับผมจะโกหกทำไม
วิกกี้ ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ ฉันผิดหวังในตัวเธอมาก
คือผมกำลังจะไล่วิกกี้ออกแต่เธอก็ไม่ยอมแถมยังไปเรียกคนเนี้ยมาก่อกวนที่ร้านอีกนะครับ
คุณไอซ์ สวัสดีค่ะ
อะไรนะคุณไอซ์
คุณเฟิร์สเนี่ย โกหกไม่เนียนเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณแสดงไม่เก่งเนี่ยฉันแนะนำโรงเรียนให้ได้นะคะ
โรงเรียนอะไรเหรอครับ
โรงเรียนสอนการแสดงนะคะเผื่อเวลาโกหกเนี่ยคุณจะได้โกหกเนียนขึ้น
เฟิร์ส นายเองเหรอที่ทำให้คุณไอซ์เนี่ยไม่พอใจ ฉันผิดหวังในตัวนายมากนะ นายก็ทำงานที่นี่มาตั้งนาน ทำไมยังทำตัวแบบนี้อีก
เอ่อคุณนุ่นครับฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
ฉันไม่ฟัง นายนี่มันทำตัวน่ารังเกียจ แถมยังใส่ร้ายป้ายสีวิกกี้อีก
คุณยังจะเก็บคนแบบนี้ไว้ในองค์กรอยู่อีกเหรอคะ
ไม่ค่ะ คนแบบเนี้ยฉันไม่ต้องการ เฟิร์ส ฉันไล่นายออก
คุณนุ่นครับ
หุบปาก คุณไอซ์คะ ฉันจัดการไล่พนักงานคนนี้ออกตามที่คุณไอซ์ต้องการแล้วค่ะ งั้นเราไปคุยเรื่องการลงทุนแฟรนไชส์กันดีกว่าไหมคะ
ฉันขอสั่งห้ามไม่ให้คุณรับพนักงานคนนี้กลับเข้ามาทำงานอีก และถ้าฉันเห็นเขาอยู่ในร้านของคุณแล้วก็ คุณคงรู้นะคะว่าฉันจะทำยังไงต่อ
ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันเนี่ยจะไม่รับพนักงานคนนี้เข้ามาทำงานอีก
แต่ผมเป็นผู้จัดการร้านนี้นะครับจู่ๆจะมาไล่ผมออกแบบเนี้ย คิดเหรอครับว่าร้านนี้จะอยู่ต่อได้
ฉันค่ะ ฉันคิดว่าฉันสามารถทำตำแหน่งผู้จัดการได้ค่ะ
ฉันเชื่อว่าเธอสามารถทำตำแหน่งนี้ได้ ถ้างั้นคุณนุ่นคะฉันฝากเลื่อนตำแหน่งพนักงานคนนี้เป็นผู้จัดการแทนคนเก่าด้วยนะคะ ส่วนคุณเฟิร์ส ออกไปจากร้านนี้ได้แล้วค่ะ ถ้าคุณยังไม่ออกไปฉันจะให้คนมาลากตัวคุณออกไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
โถ่ย